ดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาถ่ายคลิปนะคะ พังแม่น้อย ช้างวัยอายุ 38 ปี และควานช้างชราคุณตาคำนะคะ อายุ 75 ปีนะคะ เพราะว่าน้องไม่ได้ผูกที่เดิมแล้วนะคะ เพราะว่าเขามีมติเนาะประชุมกันแล้วว่าไม่ให้พังแม่น้อยไปผูกแล้วเพราะเป็นที่หลวงนะคะ เพราะว่าถ้าพังแม่น้อยผูกได้ ช้างเชือกอื่นก็ผูกได้นะคะ ก็เลยกรรมการของโรงเรียนก็ประชุมกันแล้วว่าไม่ให้พังแม่น้อยผูกนะตอนนี้คุณตาก็มาใช้พื้นที่ของลูกสาวเนาะมาผูกนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้เราก็มาอัดคลิปความเป็นอยู่พังแม่น้อยแล้วก็คุณตากันนะคะ ก็เพิ่งมาเจอคุณตาพอดีคุณตาเพิ่งไปเอาอาหาร มาให้พังแม่น้อยเป็นอ้อยใช่ไหมคะคุณตา คุณตาซื้อมาเท่าไหร่คะ คุณตาซื้ออ้อยมาเท่าไหร่คะ
ซื้อมา500
500 คะแนน
500คะแนนต่อคันรถ
ต่อคันรถเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
จ้ะ ดูนะคุณตาคุณยายก็สู้มากๆเลยนะคะแม่แม่จ๋าวันนี้เราก็มาถ่ายความเป็นอยู่นะคะ ของพังแม่น้อยแล้วก็คุณตากันนะคะ เพราะเดี๋ยววันนี้เราก็จะเอาพังแม่น้อยไปทานอาหาร กับน้องสีดอค้ำแล้วก็น้องทองอินนะคะ เพราะว่าคุณตาจะได้มีค่าใช้จ่ายนะคะ เพราะว่าคุณตาท่านก็ไม่ได้มีรายได้อะไรนะคะ นอกจากว่าจะได้คะแนนเนาะคุณตาเนาะ
เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวสิเก็บเองเนาะ
วันนี้แม่ควานก็ได้เอาอาหารมาให้คุณตาด้วยนะคะ เป็นอ้อย กี่มัดนะพ่อ10 มัดใช่ไหมคะ6 มัดนะคะ เป็นของคุณแม่ดรชยานันท์นะคะ ที่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ใหญ่ใจบุญของเรานะคะ แม่น้อยเป็นยังไงมั่งมาอยู่ที่ใหม่ นี่นะคะ อ้อยสวยมากๆเลย พ่อใหญ่เอาลอกกาบออกจะสะอาดหมด <laughs>
โอ้ขนาดตัดมันบ่ลอกบ่ได้
มีอ้อยสมุนไพรด้วยเนาะคุณยายเนาะอ้อยดำ
อ้อยดำ
นี่นะคะแม่แม่จ๋ายังไอ้ยิบนะนั่งมือนะกลมแบบนั่งจ้ะ เนี่ยเขาเป็นเขาเรียกอะไรนะคุณตาอ้อยสมุนไพรเนาะ
อ้อยสมุนไพรอ้อยดำ
อ้อยดำอ้อยดำ
อ้อยดำ
อ้อยยา
เนี่ยจ้ะเป็นอ้อยยานะคะ เดี๋ยวเรามีหลายบ่ใหญ่เอาไปปลูก เนาะ
บริเวณ
ตัดเอาตอมัน
จ้ะ บ่ นี่นะคะหนึ่งซาเล้งนี้คือหนึ่งซาเล้งนี้คือ500 คะแนนเนาะคุณตาเนาะ
ครับ
จ้ะ500 คะแนนนะคะ เดี๋ยวแม่ควานจะไปถ่ายให้ แม่แม่ดูความเป็นอยู่นะของพังแม่น้อยนะคะ
อ่อน
ว่า
มันอ่อน
คุณแม่ไอ้พังแม่น้อยอยู่ลักษณะยังไงมีเพื่อนด้วยนะคุณยายเนาะ พังแม่น้อยมีเพื่อนด้วยนะคะ แต่ว่าโรงช้างของ โรงช้างเขาเรียกว่าโรงช้างที่แม่พังแม่น้อยมาอยู่ด้วยนะคะ ก็พังแม่น้อยอยู่ไม่ได้เนาะเพราะว่า เตี้ยนะคะแม่แม่จ๋าน้องก็จะมีเพื่อนอยู่นะคะหนึ่งเชือก คุณยายเชือกนี้เชือกอะไรนะ
อย่างอีน่านะ
คุณยายว่าจักบหูคือกัน
โอ้โหแล้วเนาะ
แต่ว่าช้างตกงานเหมือนกันใช่ไหมคะ
กินเลย
ตั้งบ่คือ
แต่ว่าคุณยายบอกว่าไม่รู้จักชื่อน้องช้าง แต่ก็เป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งนะคะ ของลูกสาวคุณยายเนาะ แต่แม่ควานก็ไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวหาเวลาเนาะมา
หวานดีจ้ะ
อัดคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะสอบถามว่าน้องชื่ออะไรเนาะเพราะว่าน้องก็เป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งที่ไม่มีช่องเนาะไม่เคยได้ความช่วยเหลือเนาะ
เอาไปชุบไว้เนี่ย
ค่ะไม่เคยได้ความช่วยเหลืออีกเชือกหนึ่งเพราะว่าแม่ควานก็ไม่ได้มาถ่ายน้องเลยนะคะก็เพิ่งมาเจอน้องเหมือนกันนะคะ
ไปมาลาไหน
แล้วก็ผมออกไปซื้อของก่อน ซื้อของยงขยะ
นี่นะคะ ความเป็นอยู่น้องก็ ย้ายมาอยู่ที่ใหม่แล้วนะคะเพราะบริเวณนั้นน้องโอ้ยหิวอ้อยบ่ลูกอ๋อเดี๋ยวอ้อยให้ เดี๋ยวแม่ควานเอาอ้อยให้คุณยายทานก่อนนะคะ คุณยายอยากทานอ้อย อ่ะเอาคุณยาย เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้อยจะได้ไปทานอาหารหวานๆกับ น้องสีดอค้ำแล้วก็น้องทองอินนะคะแม่น้อย วันนี้แม่ควานก็มาอัปเดตนะคะ อัปเดตให้ดูความเป็นอยู่ของพังแม่น้อยว่าย้ายมาอยู่ที่ใหม่เป็นยังไงมั่งนะคะ เพราะบริเวณเดิมไม่ได้ผูกแล้ว
ไปหาเงินใส่บ่มี
เลิกกับผู้ใด
ฮะ เอาน้ำมีเลียมมีเลียมกับบ่มี
ไปเรียม
บ่ยืมเขา
มันว่าอีกนั่น มันเป็นงามันโคมาหาเมียมั่ง ว่าไปเฮือนแม่รักสุดอยากมันบ่มีก็บอกเขา
นี่นะคะคุณยายกับคุณตาสู้มากๆเลยนะคะ
ดูออนเฮาบุญ วันว่าเฮาอยู่
อยู่เฮือนคนเฒ่าเขาว่าไปหาเฮือนคนเฒ่าว่าขางคนเฒ่าบ่เห็น ก็กลัวอย่างขาเกย
ตามนี่หมอนมัน ไปตามหมู่นั้นมันว่า
บริเวณที่น้องอยู่จะเป็นบริเวณ สระน้ำของโฮมสเตย์ของหมู่บ้านนะคะแม่แม่จ๋าจะเป็นสระน้ำของโฮมสเตย์ของหมู่บ้านขุนชัยทองนะคะเดี๋ยวแม่ควานจะไปถ่ายบริเวณข้างๆนะคะ ที่เป็นสระน้ำนะคะ แล้วก็ป้าย
ได้ อยู่ใกล้เขาเท่านี้เอ้ยที่ว่าบ่มีเขาจริงก็เลยเสียไปให้หมอ
นี่นะคะ เดี๋ยวแม่ควานพาไปดูนะคะ ดูบริเวณข้างๆของพังแม่น้อยอยู่ บริเวณนี้ก็จะมีช้างรูปปั้นนะคะ เหมือนพี่ค้ำกับน้อง เหมือนพี่ค้ำกับ น้องทองอินเลยพ่อควาน เหมือนพี่ค้ำกับน้องทองอิน <laughs> แต่น้องทองอินไม่มีงา <laughs> นี่นะคะแม่แม่จ๋าตรงนี้ก็จะเป็นป้ายโฮมสเตย์ของหมู่บ้านขุนชัยทองนะคะ นี่นะคะแม่แม่จ๋าถ้าปกติถ้าไม่ เขาเรียกว่าไง ถ้าไม่มีโควิดเนาะไม่มีโรคระบาดนะคะ ไอ้นักท่องเที่ยวก็จะเยอะนะคะ นี่นะคะด้าน
จะเอาสั่งไปข่อยว่าจะเจ้ามี ข่อยว่าเจ้าเอาสั่งไปน้ำข่อยเจ้า
เยอะเนาะ
นี่นะคะ เดี๋ยวให้แม่ๆดูความเป็นอยู่ เพราะบริเวณนี้ก็จะใกล้ๆโรงเรียนนะคะ แต่ว่าจะเป็นพื้นที่ของลูกสาวคุณตานะคะ นี่นะคะแม่ๆจ๋า เดี๋ยวแม่ควันก็เดี๋ยวไปอัดคลิปให้ดูสระน้ำนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ เพราะว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เวลามีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวช่วงไม่มีโควิดนะคะ นี่ก็จะเป็นศาลประกำครูบาประกำช้างนะคะ นี่นะคะ นี่ด้านหลังจะเป็นสระน้ำช้างนะคะ นี่นะคะ ถ้าไม่มีโควิดเนาะไม่มีโรคระบาดก็น้องๆช้างที่อยู่ในโครงการของหมู่บ้านขุนชัยทอง ก็จะมาได้มาต้อนรับแขกบริเวณนี้พาน้องช้างอาบน้ำนะคะ แล้วก็จะมีบริเวณด้านตรงนี้จะเป็นคอกที่ว่าเวลานักท่องเที่ยวมาป้อนอาหารน้องนะคะแม่ๆจ๋านี่นะคะ นี่สระน้ำนะคะสระน้ำไม่ลึกนะคะ เพราะว่าน้องๆช้าง จะลงไปเล่นน้ำตรงนี้นะคะแม่ๆจ๋านี่นะคะ แม่ควานถ่ายให้ดู รอบๆความเป็นอยู่นะคะ บริเวณนี้คือจะเป็น สระน้ำของโฮมสเตย์ช้างที่ร่วมโครงการโฮมสเตย์ของแม่เล็กแสงเดือนนะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเนื่องจากโควิด ตอนนี้ก็ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ นี่นะคะส่วนแม่น้อยก็จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ที่มองเห็นนะคะแม่ๆจ๋าจะมีน้องช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะ อยู่เป็นเพื่อนนะคะ แต่แม่ควานไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรเนาะเดี๋ยว หาเวลามาถามเจ้าของช้างเนาะว่าน้องชื่ออะไรนะคะ เป็นช้างพังอีกเชือกหนึ่งนะคะ น้องน่าจะอายุประมาณ10 ปีได้นะคะ น้องก็เป็นช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งนะคะ เป็นน้องช้างตกงานอีกเชือกหนึ่งแต่แม่ควานไม่ทราบว่าน้องชื่ออะไรนะคะ นี่ก็จะเป็นบริเวณรอบๆนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ นี่นะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเรียนแล้วก็ที่เห็นเป็นป่าด้านหลังก็จะเป็นบริเวณที่พังแม่น้อยอยู่ที่เดิมนะคะ นี่ เพราะบริเวณนี้จะเป็นบริเวณที่น้องช้างมาเล่นน้ำกันนะคะ นี่ สระน้ำอย่างใหญ่เลยนะคะแม่จ๋าสระน้ำอย่างใหญ่ไม่ลึกนะคะ ไม่ลึกค่ะ เดี๋ยวพาไปหาพังแม่น้อยดีกว่า ฝากว่าแม่เมตตาพังแม่น้อยสีดอคำน้องทองอินด้วยนะคะ แล้วก็พายบัวเงินด้วยนะคะแม่แม่จ๋าฝากแม่เมตตาน้องๆทั้ง4เชือกด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็ไม่มีรายได้อะไรนะคะ เป็นช้างตกงานทั้ง
เสือกนั่นน่ะตกงาน บ่ได้ตัด
นี่นะคะเพราะว่าวันนี้ก็ได้มาถ่ายอัปเดตอีกเชือกหนึ่งก็เป็นช้างตกงานเหมือนกันอีกเชือกหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่ทราบว่าน้องเชือก
ที่ มีสองเชือก อีกเชือกนึงน่าจะเข้าไปผูกที่ป่า
มีกี่เชือกนะ
สอง
แม่นบอก
พุ่งมาไป
อ๋อนี่นะคะ เป็นน้องช้างที่อยู่ด้านหลังเป็นน้องช้างที่ตกงานอีกเชือกหนึ่งนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรเนาะ อายุน่าจะประมาณ10 ปีไหมพ่อถึงไหม
เออประมาณนั้นแหละ
เนาะ
7-8 ปีนี่แหละ
ถึงไหม
เออ7-8 ปี
บ่ นี่นะคะเป็น
รถจ้างมันบ่ได้นี่มันใหญ่ไว้
เนาะ
อืม
น้องโยกโอ้เป็นสายโยกอีกแล้วอย่างเงี้ยต้องไปให้ไปอยู่กับน้องทองอิน <laughs> คงจะโยกใส่กันนะคะ
แต่เรื่องเขาโยกจริง
ค่อย อุ้ย รู้เรื่อง ไปหาหลายมืออยู่ได้จังได๋ คันบ่แม่นเฮาเขาบ่ได้
เขาก็ได้บอกพยาฟังแบบว่าเดี๋ยวที่ท่านไปใจค่าเลี้ยงสร้างค่า3 เดือนเขาบ่ได้บอกสิ
จักแล้วเฮาก็บ่ เอาไปยกไปบ่ดอกหมู่นั่น
ได้ก็บ่เคยต้องเขาก็บ่ค่อย
เออเฮาก็ว่าที่บ่มีเขาได้นี่เฮาที่นี่
เลี้ยงสร้างไปช่วยกัน ที่ไป
เออ เนาะ แต่ไปต่อคน สองคนมันแค่นี้
เออเรื่อง
ฝากแม่ด้วยนะคะเป็นน้องช้างอีกเชือกหนึ่งที่ไม่มีช่องแล้วก็น้องก็ตกงานเนาะแม่ขวัญก็ เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะนึกว่าน้องอยู่ในโครงการนะคะ
ที่เฮานี่บ่
ฝากแม่เมตตาน้องด้วยนะคะ นี่นะคะก็มาให้ดูความเป็นอยู่ของพังแม่น้อยนะคะแม่จ๋า
เฮาคนสุดท้าย นี่แต่ที่เฮานี่มัน
แล้วก็คุณตาคุณยายนะคะ
ลูกเฮาว่า เป็นอาจารย์เขาพุ่น
โอ้มดแล้วบ่ลูกโอ้คุณยายบอกว่าขออ้อยอีกหน่อยแม่ขวัญดึงให้คุณยายทานก่อนนะคะอ่ะ
ลูกเขาไปเอาไป ไปอยู่
โอ้กินอ้อยดำดีแท้หนู
เออถ่ายไปผมเพื่อนผม
มา กินอ้อยดำสมุนไพร
ไม่ไหล ที่นี่คือจีไปตัดยังไง
ทา <laughs>
ที่เจ้าได้
พูน่ะเสียงยำ
โอ้ยนะ
เออกินหมดรถมันก็หมดเอง
เดี๋ยวเอาไปขาดได้
คุณ
เมื่อกี้ก็เอาไปเที่ยวหนึ่งไปกินอยู่ป่า
อ๋อ
นี่นะคะคุ
ไปมา
จากน้อยก็เอา
อยู่โรงเรียน
ณตาจะแบกไม่ได้นะคะคุณยายจะเป็นคนแบกลงจากรถนะคะ
บ่ได้อยู่ได้เขาไปเนี่ย
คุณตาเป็นคนตัดคุณตาเป็นคนตัดอย่างเดียว
เด็ก
คุณตา คุณยายเป็นคนเบรก
คุณตาบอกว่าคุณตาเป็นคนตัดคุณยายเป็นคนแบก
ตัดมันแอบ
เอาแมทมาให้พ่อใหญ่ไหมแน่
ตาจ้างคุณยาย
พ่อ
กี่บาทนี่
ควาน
ค่าเบรกนี่
พ่อควาน พ่อควานเอาแมทให้พ่อใหญ่ไหมแน่พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ไหมแน่เก่าเหรอ แมทในรถในกระเป๋าสีเหลืองแม่จ้ะ สีเหลืองหน้ารถ เนี่ยอันนี้ แม่ใหญ่หลอกกาบออกจนหมด สะอาดสะอาด <laughs>
เขาตาข้างต่างบ่ได้โลกหอบแต่เลยมื้อนี้
เอาไปแมทไหม
เอาไม้ตัวนั้นทีมันเก่าแล้ว
เอาให้มีอัน
เออเอาไว้นี่เขา
จ้ะ
ของผมบ่ต้องใส่ของผมเอาผ้ามัดปากสิเลย
เอาไว้ <laughs>
ดีกัน
เอาไว้จ้ะ โอ้โหอร่อยไหมพังแม่น้อย อร่อยไหมคะ
โอ้ยข้าง
อ่ะฟังเสียงพังแม่น้อย กัดอาหารกันนะคะ แซ่บบอโลคุณยายแซ่บบอ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากแม่ๆเป็นกำลังใจให้ช่องไพศรีดอคำด้วยนะคะงั้นแม่ควรขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นสะพานบุญให้ช่องไพศรีดอคำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ